โอ้ย เถียงนายายแปรคึกคื้นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตอนสวยๆ คลึกครื้น นะไสปลาอันเป็นซ้ำมันโทรไปอ้างเฮาน่ะบ่ แยกย้ายแหละ โพดโพมาบ่ทันพี่น้องเอ้ย สวัสดีเอฟซีทุกคนทุกท่าน โอ้ ปันปลาให้อีกได้ มื้อนี้เจ๊ดำมาเยี่ยมเยียนเถียงนายายแปรครั้งแรก กะ
เอ้ย เพิ่นเห็นเถียงตัวจักเทื่อ เองน่ะอยากมาเบิ่งเฮ้ยเอ้ย
เออ เจ๊ดำอยากมาเบิ่งเถียงยายแปร มันเป็นแนวใดแท้ว่าซั่น
เจ๊ดำลาบสู่กิน
แยกย้ายละปลาบักหลายนะมาบ่ทันซ้ำ โอ้ย แยกย้ายไปไสเบิดละเฮ้ย ฮะ
บ่เฮ้ย
เพิ่นสิซอยจุ
อันนี้เขาตัวน่ะเฮ้ย
ก้อย บ่กัน
ไม่ได้เขาเอง
อันโทรอ้างแม่เฒ่าว่าสิเอาไปขาย เอาไปขายเบิดแหละ โอ้ย จักโทรอ้างหาสิแตกหยัง บอกว่าอย่าเพิ่งขาย เออ มันเป็นหยังอันเดียวนี่นะ
มันบ่ออก
สิเฮ็ดหยังมันอันนั้นน่ะ
เปลี่ยนก้างปลามัน
ใส่ก้างปลา นี่นะก้างปลา
บ่พี่ มองเคียงโชว์พี่ มันหัก
ไอ้ยา แล้วมึงเป็นช่างเอง เออ
เอาต่อหนึ่ง
มาสิ
50 บาท
สิ ปลาเป็นซ้ำนะ ใส่ปลาเป็นซ้ำนะ มึงดูนะ ปล่อย
เฮ้ย มัน
ตายหนาวมึง
50 บาท กูเลยเลี้ยว กูเลี้ยวหาไม่เสะนี่แหละ กูก็ได้
เป็นตาซัง
50 บาท
เบิ่ง
บ่ เอามาก่อน 50 บาท
มา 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 อันนี้แบ่งมาให้กูนะ อันนั้นเฮ็ดได้ อันนั้นสิเฮ็ดหยังตัวนั้น ตากแห้งบ่ เออ
ตากแห้งแล้วคันมันแดดก็ไคอยู่
มา
บ่
แล้วก็ปั่นกันกิน
บ่เฮ้ย มันถืกในนี่ ถืกโตอยู่ลุ่ม
ถืกนั่นนี่แล้ว ของมันลงนั่นนี่ เก็บไว้แถวคันผายน่ะ มันน้ำลงเบิดที่
โตอยู่ลุ่มได้ถืกอยู่
ถืกอยู่หั่นแล้ว มันเฒ่า ของปลาเลี้ยงบ่ได้
ยามจักเทื่อแล้วมื้อนี้นะ อยู่ลุ่มนะ ยามจักเทื่อแล้ว
สองเทื่อ
เพิ่นบ่ได้สิลงอีกนี่
เฮ้ย พาเองไปเบิ่งนะเฮ้ย ตัวอยู่ลุ่มตัวน่ะ
เดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดแล้วก็จั่งให้เพิ่นลง พาลง เฮ้ย แย่งเพิ่นนะ
เฮ้ย แต่อยากเบิ่งซื่อๆ ดอก
แย่งเพิ่นน่ะนะ แต่พี่ฮอดผู้
เฮ้ย คันคือบ้านเต็งนะเฮ้ย บ่ได้เหลือเขาไปปาดไปห่อนกระดูกแม่เขาเบิด
อ้าว แย่งอีดำมาไปใส่ไว้ แคมแย่งแม่บักดำมาเฮ้ย เขามาเอา เขาลัก เขาลักนี่แหละนี่ แย่งอยู่หน้าผักหวยน่ะ
เฮ้ย
เขาลักเอาแย่ง
สิเฮิงปีสั่งเองไปใส่ไว้นะบ่
ปั๊มลูกแล้ว
เขาไปห่อนกระดูกแม่เขาบอก ว่าเขาไปห่อนกระดูกเขาเอง
หนาว
เขาไปห่อนกระดูกแม่เขา
ขี้ต้ม
คนละหม่องตอนนี้
กินข้าวเช้าแล้ว
บ่ อันนี้เฮ็ดปลาแดก
โทรไปบอกว่าอย่าเพิ่งแยกย้ายเด้อ มาแล้วปล่อยนำแล้ว
เฮ้ย
เว้ย เมื่อคืนก็ยังนอนแยกห้องอยู่ โอ้ ขี้บ่กัน ไปสิเสือก็รอ คู่กรรมคู่เวรแล้วหั่นน่ะ
คนละห้องแล้ว
สุบ่ได้
เปลี่ยนบ่แปลงกับ
สุบ่ได้ปากระดอก คู่กรรมคู่เวรแหละ ฮะ
เขาบ่เปลี่ยนบ่แปลงกับ คือ
คนละห้อง
คนละห้อง บ่ต้องว่ากันเลย
บ่เปลี่ยนบ่แปลงนั่น มันหมายความว่าแนวใดนี่นะบ่
บ่เปลี่ยนบ่แปลงมันหมายความว่าแนวใดสิ
แล้วแต่ดอก
มันหมายความว่าแนวใดมันวะ
บ่ อันไม่
เงินในกระเป๋ามึงสิ มึงอย่า มึงอย่า
เอ้า
มึงอย่าหยังว่าซั่น <laughs> เศร้า เศร้า เศร้า
ซื่อนี่มึงถามกูอยู่บ่ว่ารถเป็นหยังน่ะ
มึงเขาบ่ได้ว่าว่ารถเป็นหยัง มึงเขาบ่ได้ยังบ่ได้ว่าว่ารถเป็นหยัง มันเลยยังบ่ได้ว่าซ้ำ
โอ้ย คือบ่ตัดออกดีๆ เว้ยกกอันนี้น่ะบ่
ตัดน่ะได้ มันขำเถียงมันอยู่
โอ้ย ตัด มันก็บ่ย้านบัดผ้าดัง
หั่นน่ะ ตะปูตะออกอยู่
บ่แม่นแนวนั้น ย้านบัดผ้าดัง
ซ้ำถ้ามีเงินแน่ มึงอย่า มึงอย่า
สุอย่าตีกันนะสู สุอย่าตีกันนะสู ให้กูเมือกันอย่างตี บ่อยากเป็นกรรมการ พี่อ้ายไปซะก่อนนี่นะ
มีแต่หาเรื่องเนาะๆ แง่ๆ เว้าให้เจ้า
โอ้ย หักเลิกด้วยพายตัวนี้นะ
มือหนึ่งเป็นอันหนึ่ง มือหนึ่งเป็นอันหนึ่ง อีซ่าบ่อยากเว้าเลยนะ
หักเข้าบ่เกิดนะเฮ้ย
ในบ่อนซักไม้นะ เลิก
โอ้
เขาขุดลง
มาอีกแล้วฝนก็ได้
ปล่อยปลาสิไปทง
นี่ก็เข้าใจว่าเฮาน่ะไปเล่น
มันสิตกบนมือบ่จักมัน เขาก็เก็บผัก
สิก้อยกินเพลบ่นี่นะ เออ พี่น้องเบิ่งหน่อย สิก้อยหรือสิจ้ำ โอ้ ไปเก็บผักแถวป่า หมากนาวหมากนิ้วมีแหละ
บ่นะ สิไปใส่หมูแดงมันจังแข็ง
โอ้ มันก็สุดยอดแล้วสะเฮย กูมาพร้อมมาผิดให้กัน มาผิดให้กันให้กูเบิ่งบาดนี้ ผิดเถียงกันหยังสูเอ้ย ต้องปองดองกัน แล้วน้องเห็นก็ดีใจ
ย้อนโต
เศร้าเศร้า มึงอย่าต่อ
มีแต่เฮาน่ะไปเล่น อันไปเบิดมื้อน่ะ บ่ถามเฮาซะว่ารถน่ะมันเป็นอิหยังนี่ อยากให้มันขี่ไปเบิ่งอยู่ไกลๆ นั่น
รถตายซะบ่จังมาบ่ได้ค่ะ มื้อวานนี่ มื้อซืนนี่
รถมันตาย รถนั่น
คือมาได้สินะบัดนี้
มาซ่อมอยู่ในนาหั่น
จูงมา
รถกะสเตอร์กะเหี่ยน
มึงบ่ต้องต่อ ปลามันจ่ม เหี่ยนแหละเนาะ ของไปรถมันก็สิเหี่ยนอยู่ซั่นแหละ สเตอร์ รถไผก็เหี่ยนคือกันนั่นแหละ
ของรถสเตอร์มันเหี่ยนอยู่แล้ว
เซาๆ อย่าไปผิดไปเถียงกัน แล้วไปเลยก็แล้ว
มันสิบ่ถามเฮาแน่
โอ้ เขาก็จ่มอยู่ซั่นแหละ เมียของไปบ่มาเนาะ โตบ่ได้เป็นแล้วก็อย่า แต่แม่เฒ่าก็ยังจ่มได้ ด่าเลยได้ คันพ่อเฒ่ามึงไปบ่มาก็ได้ บ่ได้ถามเหตุผลคือกันได้ เออ <laughs> หั่นได้ แนวมันผู้หญิงหั่นได้กันเอ้ย
ไผก็มี มันเป็นมันมีหน้ามือคือหลังมือ
คันของแนวเจ้ามีขี้หิดขี้กากเลยเนาะ มันก็เป็นแหละ บ่ติเพิ่นแหละ
มีแต่อยากให้เฮาน่ะผิดอยู่ตลอด
เจ้ามีขี้หิดขี้กากเลย
ผิดบ่เห็นว่า
คือว่าเมื่อวานน่ะขึ้นไป คือว่านั่งอยู่คนละแจอยู่เทิงเฮือน
อยากบ่อยากมันเป็นในปากมันหั่น
เซาๆ เถียงกันเฮ็ดหยัง แล้วฝนนี่เนาะ พัดห้วยโมง เพราะว่าน้ำแก่งแล้ว ยังบ่ยายแปร ห้วยปลาแดกทันแก่ง ห้วยโมงน่ะแก่งน้อยเลยเฮ้ย เอ็งกายมาน่ะ น้ำสิแก่งนี่นะ สิแก่งเดือน 10 เดือน 11 เตรียมเมือเก็บจิหล่อเด้อสิ <laughs> เขาขุดเอาหมดแล้ว โอ้ แบบเฮาปิ้งกินก็ได้นะบ่เฮ้ย
เออ เฮาปิ้งกินแล้วมันสินัวๆ หั่นเด้ แซ่บ ส้มๆ จักหน่อยหนึ่ง แห้งสำนัก
น่าใช่พี่อ้ายผู้ไปเก็บผักนะ
จักออกมามันจะจังได๋ต่อ
จักผู้เห็นหยังว่าวับออกมา
โตเพิ่นในเหตุการณ์นี้ก็บ่เว้ากันก็กิน แต่ว่า
โอ้ย ผัวบ่ยอมผิด เมียน่ะว่าอัน คันไป คันเป็นคือเก่า บ่แปร บ่เบียน บ่แปลง แล้วนอนคนละห้อง เมียว่า ผัวละขึ้น ผิดจะเถียงกันหยังวะ คือบ่ถามแน่ว่าเป็นหยังข่อยคือมาสวย เพิ่นว่ารถเพ มันก็เบียนไปหั่นแหละเฮ้ย บ่ยอมรับผิด เออ บ่แพงแน่นะเฮ้ย ขี่ต่ำๆ แม่นมันสิแพง ใหญ่ แนมมาปาก อารมณ์ <laughs> ถืกอีกแล้วบ่หั่น โอ้ย เออ เขาปล่อยน่ะเป็นคู่พู้นบ่ ป้า นี่บ่
คิดว่านางน่ะเอาแหย่มาข้างทางนี้ นางบ่คิดเตรียมมันสิไปออกทางนั้นน่
ะ ออก ออก ออก
เต้นเด้อ
เลาะไปเบิ่งดูหาดำ
ทางที่ดีน่ะ ให้มันลงนี่ละปล่อยคืน
<laughs> โอ้ย โตบ่คือเอาให้โตซอยแล้ว คือบ่เอาโตบ่ซอย
เอาให้อันเจ๊ดำแหละ เอาเต็มเลย
แล้วแต่เก็บให้โลด สิให้เท่าใดก็ได้
โอ้ย เจ้าลงเป็นหมู่เป็นหมู่เลย นี่บ่เฮ้ย แป ทางที่ดีเลยต้องให้มันมาลงแหย่งโตแล้วปล่อยคืนเฮ้ย
อีหลีให้แล้ว ให้มันลงแล้วก็ปล่อยคืน คันโตอัดทางนี้นะ มันสิไปเต้นออกทางนั้น ปลาน่ะมันอยากลง เข้าใจแล้ว เด้ ปล่อยลงแหย่งนี่เลย
มันน้ำละ มันเก็บมันออกได้
โอ้ย เฮาก็เผาอยู่ตลอดอยู่
โตก็อยู่นี่ โตก็ยามดูเอาหมอนี่
เจ้าว่ามีนะเฮ้ย ทางนั้นน่ะเนาะ เบิ่งย่างเบิ่งก่อน
ของแนวอัน ของแนวมันน้ำเต็มเด้ ปลาน่ะ มันปลาลงอยู่แล้ว
เก็บปลายายแป ตึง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  สิเมือตึกสะดุ้งก่อนยาย เมือตึกสะดุ้งก่อน ไปเบิ่งก่อน มาบัดยังผิดยังเลวกันอยู่พี่น้อง คิดว่าเขาดีกันแล้วได๋ แต่มันฮั่ว ผิดกันเป่งๆ อยู่ ยังบ่ได้อันนั้นกันอยู่ โอ้ พี้มันหล่นพี้ รอด้วยสิ มาอัดแล้ว มาอัดแล้ว มันหล่น <laughs> อ้าว ก็แล้วว่าลงนำกัน